สวัสดีนะคะนักเรียนเราจะมาดูประโยคภาษานอร์เวย์ที่เราจะตั้งคำถาม เราจะเริ่มต้นกันยังไง ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ ว่าเราจะแต่งประโยคกันยังไงนะคะ เราจะมาดูกัน เราสามารถเริ่มต้นด้วยคำ Er du Skal du Vil du ตัวอย่าง Er du hjemme? คุณอยู่บ้านไหม Er du sint? คุณโกรธไหม Er du trøtt? คุณง่วงนอนไหม Skal du ha kaffe? คุณอยากเอากาแฟไหม Vil du ha te? คุณอยากเอาชาไหม Trenger du ny jakke? คุณต้องการเสื้อแจ็คเก็ตใหม่ไหม Trenger du bil? คุณต้องการใช้รถไหม Skal ha แปลว่าจะเอา Vil ha แปลว่าอยากได้หรืออยากเอานะคะคำว่า trenger แปลว่าต้องการคำว่า skal ha หรือ vil ha หรือ trenger แปลว่าต้องการเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่ถ้าเราต้องการของใหม่ที่จำเป็น เราจะใช้คำว่า trenger นะคะ